คนที่อยากอวดส่วนมากก็บรรลัยหมดเจ๊งบอกให้เลยการจะลงทุนต้องคิดแล้วคิดอีกบางคนบอกต้องลงทุนต้องเอาใหญ่ไปเลยมึงก็หมดเลยทันทีเหมือนกันทำบ้านเช่าอย่างเงี้ยเจ๊งไม่ได้ทำภูมิทีเดียว สองพัน ห้องเปล่าทำทีหนึ่งห้าสิบห้องเอ้ยดีนี่ว่าเอาสองร้อยเลยเอ้ยดีนี่ว่าห้าร้อยเลยเอ้ยก็ดีนี่ว่าทีนี้ทำเป็นพันห้องเลยอ่ะมันได้แล้วทำก็ไม่ได้เอาเงินตัวเองออกมาทำทั้งหมดเอาเงินที่หาได้ใหม่มาต่อยอดเอาเราก็ไม่บาดเจ็บมีเงินร้อยไปลงหมดร้อยนั้นไม่ได้นะคะทำธุรกิจจะต้องมีเงินหมุนเวียนถ้าไม่มีมูลเงินเวียนเลยอยู่ไม่ได้เจ๊งหมดพอได้มาใหม่ๆไม่ใช่เงินเราหรอกเป็นเงินลงทุนทั้งนั้นจำไว้นะเงินมันต่อเงินไวแค่คิดก็ยังได้เงินบอกแล้วไงแล้วก็ไม่ได้ทำกันเมืองไทยเมืองนอกก็ทำค้าขายต้องเร็วเชลิงจะเป็นคนไม่ใช้เงินหมดเพราะว่าเดือนนี้ได้มาสิบจะใช้แค่ยี่สิบ
อืม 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 อืม
แปดสิบไงกูต้องเก็บถามว่าพอเห็นเยอะๆแล้วเกิดความจะอยากอวดไม่ไม่คนที่อยากอวดส่วนมากก็บรรลัยหมดอยู่เงียบๆมีเงียบๆไม่ต้องอวดใครเก็บไปเรื่อยๆเรามีกินมีใช้ในสิ่งที่เราอยาก
อืม อืม ตอนนี้สินทรัพย์รวมๆนี่มีร้านเจ๊เล้งมีที่ดินมีตึกแถวให้เช่าสวนทุเรียน
เยอะแยะ ทำไปเรื่อยๆไม่ตึกแถวเป็นคอนโดคอนโด
เอ่อเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะเป็นหมื่นล้านได้ไหม
ไม่ถึงหรอกมั้งไม่ได้เคยนับ